มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
เป็นสถานที่ที่ ได้ฝึกอบรม กุลบุตรกุลธิดาแห่งภาคใต้และก็คนทั่วประเทศ ก็ทำให้ คนเหล่านั้นได้ออกมาสู่สังคม ในลักษณะของบัณฑิตผู้เพียบพร้อมไปด้วยวิชาการ คุณธรรม และก็ไปประกอบอาชีพ ในสาขาวิชาต่างๆ จนประสบความสำเร็จในชีวิตมามาก ทั้งที่เป็นญาติของผมเอง แล้วก็เป็นคนที่ผมเคยรู้จัก ก็กล่าวขวัญถึงวลัยลักษณ์ในทางที่ดี แต่อย่างไรก็ตามในกระบวนการผลิตบัณฑิต ทั้ง ปริญญาตรีหรือขณะนี้อาจจะเลยไปถึงปริญญาโทปริญญาเอกก็ตามนะครับ ก็คิดว่า พัฒนาการของมหาวิทยาลัยนั้น มันมีคู่แข่งมันมีวิทยาการที่ก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัย แต่ก็ทราบว่า วลัยลักษณ์ก็ได้พยายาม ให้บุคลากรที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยได้พัฒนาตัวเอง ทั้งการศึกษาต่อเนื่องทั้งเรื่องของการฝึกอบรมเป็นการเฉพาะ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าสังคมแห่งนครศรีธรรมราชภาคใต้ประเทศไทยต้องการให้วลัยลักษณ์เป็น ผู้ที่ อบรมกล่อมเกลา เสริมสร้างคุณธรรมให้แก่คนในชาติมากน้อยแค่ไหน แต่อย่างไรก็ตามผมก็คิดว่า สิ่งที่วลัยลักษณ์ควรจะต้อง เร่งดำเนินการในขณะนี้ก็คือ เรื่องของการที่จะนำความรู้สู่สังคม ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้ นโยบายรัฐบาลที่แก้ปัญหาเรื่องยางพาราในภาคใต้ เราก็จะต้อง เรียนรู้ว่า ความต้องการของคนในภาคใต้ราคายางในภาคใต้ จะนำมาสู่กระบวนการเรียนรู้เทคโนโลยีและสิ่งที่จะเป็นผลผลิต แห่งยางพารานั้นมันควรจะ นำไปสู่การพัฒนาในรูปแบบใดบ้าง องค์ความรู้เหล่านี้แหละครับที่จะทำให้ประเทศได้รับการพัฒนาเพราะว่า ถ้าสินค้าเกษตรล้นตลาดไม่สามารถส่งตลาดโลกได้ แต่ว่าในประเทศก็ไม่สามารถที่จะคิดกลั่นกรองหรือให้ความรู้แก่คนในชาติว่า เทคนิคหรือเทคโนโลยีการยางทำอย่างไร วลัยลักษณ์ก็อาจจะต้องไปจับในส่วนนี้ นครศรีธรรมราชภาคใต้เป็นเมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรม ฉะนั้นการที่คนในภาคใต้ อาจจะต้องการจากวลัยลักษณ์ก็คือว่า มีไหมที่วลัยลักษณ์จะเป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมองค์ความรู้เหล่านี้ให้ปรากฏทั่วไป จากวิชาการ ด้านวัฒนธรรมและก็ความเป็นท้องถิ่นหรืออัตลักษณ์ของภาคใต้ จะแปลงไปสู่การเป็นสินค้าแห่งการท่องเที่ยว จะดึงดูดให้ชาวต่างประเทศได้เข้ามา พบกับชาวภาคใต้ ชาวศรีวิชัย ชาวตามพาราลิงในยุคอดีตนั้นมันควรจะมีอย่างไรบ้าง วลัยลักษณ์ก็ควรจะเป็น มหาวิทยาลัยที่ เร่ง คิดถึงจุดนี้ให้มากขึ้นว่า วิชาการที่ จะเชื่อมโยงกับสังคมนั้นควรเป็นเช่นไร ในปัจจุบันนั้น ความรู้เรียนทันกันหมด สามารถเรียนรู้จากมหาวิทยาลัยเปิด เช่นอินเทอร์เน็ต หรือโซเชียลมีเดียหรือการ ท่องไปในโลกกว้างก็จะทำให้เราสามารถเรียนรู้จากของจริงได้ การเรียนรู้ในขอบเขตมหาวิทยาลัย บัณฑิตที่เราต้องการนอกจากการเรียนรู้ในตำราแล้วเนี่ย เราก็ควรจะ สัมพันธ์กับสังคมรอบข้างและขยายไปเรื่อยๆจนถึงประชาคมโลก อีกอันหนึ่งก็คือคุณธรรมจริยธรรมซึ่ง บัณฑิตจะต้องมีควบคู่กันไป ท่านจะสังเกตได้ว่าประเทศไทยในขณะนี้ อยู่อันดับ ล่างๆของการเป็นสังคมโปร่งใส ฉะนั้น ถ้ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์หรือมหาวิทยาลัยทั่วๆไป ได้สอดแทรกองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ คุณธรรม จริยธรรม ปัจจุบันรัฐบาลได้กำหนดเป็นค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ถ้าเราเอาตัวนี้เข้าไปสู่ การสอดแทรก อย่างกลมกลืนอย่างมีศิลปะในกระบวนการเรียนรู้แล้วผมคิดว่า ก็จะทำให้บัณฑิตที่จบมามีเพียบพร้อมทั้งวิชาการคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม คิดถึงหัวอกพี่น้องประชาชนว่าการทำงาน ในผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ quality of life ก็คือคุณภาพของชีวิต ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะครบรอบ 23 ปี ในปีนี้และก็ก้าวสู่ปีที่ 24 ในโอกาสต่อไป ผมในฐานะที่เป็นชาวนครศรีธรรมราชเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขแห่งภูมิภาคนี้ ก็ขออำนวยอวยพรให้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์โดยเฉพาะผู้บริหาร ข้าราชการเจ้าหน้าที่ ทุกระดับชั้น ได้มีสุขภาพที่ดี และก็สามารถที่จะนำเอาวิทยาการทุกสาขาอาชีพที่เรียกว่าสหวิทยาการ สอดแทรก อบรมกล่อมเกลาให้บัณฑิต ในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นั้นได้มีความรู้ที่ สมบูรณ์ครบถ้วนและสามารถเป็นคู่แข่งในเชิงวิชาชีพในวิชาการ ในตลาดของสังคมแรงงานทั่วๆไปได้ ในขณะเดียวกันก็ขอให้บัณฑิตซึ่งผ่านการอบรมกล่อมเกลา จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นั้น มีความรู้คู่คุณธรรมจริยธรรม ที่สามารถที่จะนำประเทศไปสู่ความยั่งยืนพัฒนาถาวรได้ครับ